และวันนี้เขามาพร้อมกับชุดแต่งแบบ Full Raptor นะของไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามันจะทำให้กระจังหน้าของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งล้อแม็กลายนี้บอกได้เลยว่าหล่อมากๆนะคะ ออฟเซ็ตลบของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ หรืออันนี้ลูกค้าทำเป็นสี two-tone นะคะ ลูกค้าจะสังเกตว่ามันจะเป็นเงาๆตรงคำว่า
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องอ้อมอีกแล้วนะคะ ที่ช่องคุณนายขายฟอร์ดของเรานะคะ แล้วก็วันนี้จะพาทุกคนมาชมรีวิวรถ Ranger WILDTRAK สี่คูณสี่ นั่นเองนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าออปชันของเขาคือเรียกได้ว่าจัดเต็มนะคะ ซื้อคันเดียวใช้งานแบบยาวๆไปเลยนะคะ และวันนี้เขามาพร้อมกับชุดแต่งแบบ Full Raptor นะคะ พร้อมกับยกสูงอีก สอง นิ้วนะคะ จะหล่อขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ สำหรับกระจังหน้าของคันนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าคำว่า Ford F O R D นะคะ จะใหญ่กว่าปกติ เพราะว่านี่คือหน้า Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะคะ กระจังหน้าของเขาจะใหญ่กว่า Raptor วี หก นะคะ แล้วก็รูรังผึ้งนะคะ ก็จะขนาดใหญ่กว่าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของกระจังหน้า Raptor มากกว่า วี หก นั่นเองนะคะ แล้วก็แน่นอนคันนี้เป็น Raptor แบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ข้อแตกต่างก็คือว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เขาจะมีไฟ แอล อี ดี แบบนี้มาให้ทั้ง สาม จุดนะคะ แบบพร้อมใช้งานเลย ซึ่งข้อดีของไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามันจะทำให้กระจังหน้าของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็สว่างมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นข้อดีที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะ อันนี้ก็บอกเป็นทริคให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนหน้านะคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นกันชนหน้าของ Raptor มาให้ลูกค้านะคะ อันนี้คือสวยงามมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของชายกันชนตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถทำเป็นสี two-tone ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสีบรอนซ์ได้เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับคันนี้เรามาในคอนเซปต์สีดำด้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย สีดำด้านทั้งชิ้นงานนะคะ แล้วก็ ตำแหน่งเซ็นเซอร์นะคะก็มีมาให้แล้วก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เราก็มีปุ่มเปิดปิดให้นะคะสำหรับเซ็นเซอร์ที่ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่ามันทำงานบ่อยจนมากเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะมีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับไฟด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความคมเข้มให้กับเขานะคะ ใส่เป็นครอบไฟแล้วก็มีตัวหนังสือนะคะคำว่า Ranger มาให้แบบนี้สีแดงเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็สำหรับด้านข้างของเขาคิ้วล้อนะคะ หรือว่าซุ้มล้อ อันนี้จะเป็นซุ้มล้อที่มากับชุดกันชนหน้านะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ารับกันดีมากๆ แล้วก็สวยมากๆ อันนี้จะเป็นสีดำด้านขนาด หก นิ้วด้วยกันนะคะอ่ะแบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงแรปเตอร์มาให้นะคะ แล้วก็มีซุ้มล้อนะคะ จุดที่เด่นมากๆของเขานั่นก็คือล้อแม็กนั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ อ้อมจะใส่ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งล้อแม็กลายนี้บอกได้เลยว่าหล่อมากๆนะคะ ออฟเซ็ตลบของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับยาง อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นยางของเลนโซนะคะ แล้วก็ซีรีส์ยางของเขาตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะคะ เป็น สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ก็บอกได้เลยว่าเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดยกคันนี้จะยก สอง นิ้วนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนปีกนกนะคะ เป็นของยี่ห้อโย่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ตรงปีกนกสามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะคะ อันนี้มีสีแดง สีเทาอะไรต่างๆ ให้ลูกค้าเลือกได้เลย แล้วก็คันนี้อ้อมเปลี่ยนกันโคลงนะคะ ป้องกันการกินหน้ายางให้กับลูกค้าด้วยนะคะบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะอ่ะอ้อมลืมบอกไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เขาจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ พร้อมกับไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ ที่จะมีในรุ่นตัวท็อปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบพร้อมใช้งาน แล้วก็มีไฟนะคะ ส่องที่ใต้กระจกมาให้แบบนี้เลยอ่าอันนี้เวลาลูกค้าใช้งานตอนกลางคืนนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการส่องสว่าง แล้วก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เราจะได้เห็นตรงพื้นว่าไม่มีอะไรที่อันตรายนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบ้ารองมือเปิดนะคะ ก็ติดตั้งมาให้ทั้ง สี่ ประตูเลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ด้วยนะคะ พร้อมใช้งานทั้ง สี่ ประตู แล้วก็ราวหลังคานะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ WILDTRAK นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของราวหลังคานะคะ คันนี้จะเป็นราวหลังคาอ่ะ roll bar นะคะ อันนี้ roll bar นะคะ เป็น roll bar สปอร์ตนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Wildtrak มาเหมือนกันเลยนะคะ ทำเป็นสีกาไฟตัดกันกับสีบรอนซ์นะคะ บอกได้เลยว่าสปอร์ตมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็มีมาให้เฉพาะในรุ่นของ Wildtrak ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ อันนี้คือแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงมากๆเลยค่ะสำหรับครอบไฟท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเพิ่มเติมในส่วนของครอบไฟมาให้ เพิ่มความคมเข้มนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี มาให้นะคะสำหรับตัวท็อปเป็นรูปนาฬิกาทรายแบบนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ในสำหรับตัวท็อปของเรา ในจุดด้านข้างตรงนี้นะคะ จะมีตำแหน่งของ Blind Spot มาให้นะคะ ซึ่ง Blind Spot ตัวนี้นะคะ จะเป็นไฟที่แจ้งนะคะ เวลาที่มีรถมาในมุมอับนะคะ แล้วเราไม่สามารถมองเห็นได้ จะมีไฟแจ้งที่ด้านข้างกระจกมาให้นะคะ โอเค แล้วก็ด้านหลังนะคะ อันนี้จะเพิ่มเติมในส่วนของครอบฝากระบะท้ายให้กับลูกค้านะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวหนังสือ อันนี้ลูกค้าทำเป็นสีทูโทนนะคะ ลูกค้าจะสังเกตว่ามันจะเป็นเงาเงาตรงคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ อันนี้จะทำเป็นสีกาไฟนะคะ ทำเป็นสีเดียวกับสีตัวรถเลยนะคะ อันนี้คือเก็บรายละเอียดมากๆนะคะ มันจะตัดกันแล้วก็ดูสวยงามดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าลูกค้าชอบเป็นสีอื่นๆก็สามารถแจ้งได้ ทำเป็นสีขาว สีแดง สีน้ำเงิน สีส้ม หรือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าจะเป็นสีดำด้านก็ได้เหมือนกันค่ะอ่ะ แล้วก็ตรงกลางก็เว้นโลโก้คำว่า Ford แล้วก็ตำแหน่งของกล้องนะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลย ในส่วนของ คำว่า Ranger นะคะ ถ้าเดิมๆแล้วเนี่ยจะเป็นปั๊มจมลงไป แต่ว่าตัวนี้อ้อมจะเพิ่มเติมตัวหนังสืออะคริลิกมาให้นะคะ มันจะเป็นนูนออกมาแล้วก็ทำให้รถของเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตัวหนังสือของคันนี้อ้อมจะทำเป็นสีดำเงานะคะอ่ามันก็จะมีมิติในอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นสีกาไฟตัวนี้เป็นสีดำเงา มันก็จะไม่กลืนกันจนเกินไปนะคะสำหรับตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าสวยงามลงตัวมากๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์แบบนี้มาให้พร้อมใช้งานเลยทีเดียวค่ะ โอเค เรามาชมนะคะสำหรับความหล่อของเขารอบคันกันไปเลยค่ะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
สำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าแต่งแบบเรียบหรูแล้วก็ดูดีนะคะ สไตล์แบบดุดันมากๆ ใครที่อยากจะได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่ากำลังมองหา WILDTRAK สี่คูณสี่ นะคะ ตอนนี้มีครบทุกสีพร้อมส่งมอบเลยค่ะ โทรด่วนมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า ห้า สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เลยนะคะ โทรมาหาอ้อมได้เลย แล้วก็ลูกค้าอยากจะแต่งแบบไหนมีงบเท่าไหร่คุยกันก่อนได้นะคะ จัดให้ตามที่ลูกค้าขอค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ